มี TikTok หลายช่อง แต่ว่าเราจะสลับช่องไม่ได้นะคะ เวลาที่เราเลื่อนลงมาแล้วมันเป็นแบบนี้ จะมีวิธีการทำยังไงสามารถดูได้ในคลิปนี้เลยนะคะสำหรับน้ำฝนเองนะคะ มี TikTok อยู่หลายช่องนะคะ ช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะคะ ทีนี้น้ำฝนจะสลับไปเป็น user อื่นนะคะ จะทำยังไงในเมื่อข้างบนนี้ ปกติถ้าเราจิ้มข้างบนนี้มันก็จะสลับช่องได้นะคะ แต่ว่านี่มันไม่มีเลย แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้เหมือนกำลังโหลดอยู่ มีวิธีการทำนะคะ ก็คือให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดเลย กดจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วให้ไปเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ กดจิ้มไปเลย อ่า เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย จะมีคำว่าสลับบัญชีนะคะ จิ้มมาหนึ่งครั้ง จะเป็นบัญชี TikTok ที่เราเคยเข้าไว้ในเครื่องนี้นะคะ นี่เลยนะคะ บัญชี TikTok ของน้ำฝน ถ้าเราจะสลับใช้บัญชีช่องไหนก็จิ้มไปเลยนะคะ จิ้มไป จิ้มหนึ่งครั้ง แล้วก็รอสักครู่หนึ่งก็มาตรงโปรไฟล์นะคะ นี่เลย ตอนนี้ก็มาที่หน้าโปรไฟล์อีก
ไฟแดงนะครับ แม่พร้อม record จอนะครับทำถ่ายกว้างๆก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าช่อง TikTok อีกหนึ่งช่องของน้ำฝนนะคะ ช่องนี้ก็คือมีผู้ติดตาม สามพัน กว่าแล้ว ก็สังเกตดูนะคะ ใครมีปัญหาแบบนี้ ดูคลิปนี้แล้วไปลองทำตามได้เลย ถ้าจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งครั้งนะคะ ใครที่มีปัญหาตรงนี้กดจิ้มไม่ได้หรือว่ามันขึ้นเหมือนน้ำฝนแบบนี้นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลย มาหน้าโปรไฟล์นะคะ สำหรับคนที่ต้องการจะสลับช่อง TikTok เนาะ ก็มาที่ขีดสามขีด มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราเลื่อน เลื่อนมาข้างล่างสุดนี้เลยนะคะ มันจะมีคำว่าสลับบัญชี ให้เราจิ้มตรงสลับบัญชี แล้วเราก็เลือกช่องที่เราต้องการจะสลับบัญชีได้เลย อ่า เราเป็นช่องนี้แล้วกัน แล้วมันก็จะเข้าพอมันขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าหน้า บัญชีใหม่ให้เรา นี่เลยนะคะ นี่เลยทุกคนเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าบางคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะคะน้ำฝนฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์ไป ด้วยนะคะเพราะว่า เผื่อให้คนที่ยังไม่รู้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าลืมนะคะเดี๋ยวน้ำฝนจะ ทวนความจำให้อีกนิดนึงเนาะถ้าตรงนี้มันไม่มีปุ่ม สลับบัญชีนะคะก็ให้มาตรงนี้เลย ขีดสามขีด ขวามือ มาที่การตั้งค่านะคะอันนี้น้ำฝนทำให้เป็นรอบที่สามแล้วนะ อ่าเมื่อมาที่หน้าตานี้ให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุด สลับบัญชี สลับเลยนะคะเลือกช่องที่เราต้องการจะสลับบัญชี แล้วมันก็จะขึ้น TikTok แบบนี้ แล้วเราก็ดูได้เลย นี่นะคะเป็นการสลับบัญชี ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ